ถามว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยตอนที่ตัดสินใจ ว่าจะมาทำโรงพยาบาลก็มีคนบอกว่าบ้าป่ะ มันถึงจุดพีคของชีวิตแล้วเป็นอาจารย์แพทย์ขึ้นระดับบริหารแล้วเป็นรองคณบดีแล้วเนี่ยทำไมถึงจะลาออก เพื่อนเขาบอกว่าอายุขนาดนี้มันไม่ควรทำละมันควรจะเป็นวัยที่พักผ่อนแต่หมอมองว่าคือชีวิตเราถ้าเราเดินไปตามนี้เรื่อยๆเราก็จะทำไปจนกระทั่งเราเกษียณชีวิตมันน่าจะมีอะไรที่ทำมากกว่านี้เยอะก็เลยคิดว่าประสบการณ์ก็สั่งสมมาพอสมควรถ้าอย่างนั้นเนี่ยมาทำโมเดลโรงพยาบาลเอกชนที่เราฝันแล้วสามารถที่จะดูแลคนไข้ในโรคที่เราถนัดก็คือโรคมะเร็งเต้านมนะคะก็เลยตัดสินใจว่างั้นลาออกหมอมองว่า ชีวิตคนที่จะเริ่มธุรกิจเนี่ยบางคนจะมี2กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มสตาร์ทอัพอายุ 30-40 ชีวิตก็กำลัง active กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ชีวิต settle ละกลุ่มนี้เขาจะมีประสบการณ์ถ้ามาทำธุรกิจเนี่ยกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้หวังว่า เงินเป็นอันที่สูงสุดที่จะทำแต่มันมีชีวิตมันมีความหมายอย่างอื่นอีกที่เราต้องการ ตอนที่โมเดลที่ตัวเองจะมาทำธุรกิจเนี่ยอยากจะเปลี่ยน mindset คนที่ทำในธุรกิจเนี่ยว่า อย่าไปมองเรื่องเงินเป็นเรื่องหลักเขาเรียกให้มองว่าเงินเป็นผลพลอยได้คือดูแลเขาไม่ใช่มองแค่ว่าเขาเป็นคนที่มาจ่ายเงินให้แล้วเปย์แต่ดูแลเพราะว่าอยากจะ ช่วยจริงๆนะคะมาจากใจความสุภาพไม่ใช่เป็นสุภาพที่เป็นแบบ แสร้งให้มันเหมือนสุภาพอะแต่มันเป็น inner ที่อยากจะนั่นเองเพราะฉะนั้นพออีตรงกระบวนการนี้เรื่องยากละเพราะว่ามันตั้งแต่ทั้งแพทย์ทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยทำยังไงให้เขาคิดเหมือนเราไอ้การออกแบบกระบวนการพวกนี้ก็ต้องมานั่ง ลงในรายละเอียดตอนที่มาทำก็คุยกันในผู้ถือหุ้นกัน3คนก็ทำเขาเรียกว่าทำ shareholder agreement กันก่อนที่จะเริ่มกิจการว่าเราไม่ขายหุ้นให้คนนอกนะเพราะเดี๋ยวปรัชญาการทำงานเนี่ยเกิดไม่ตรงกับเราขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวโอ้โหตอนนี้วุ่นวายเลยมีคนนะคะพอตอนที่เริ่มทำเนี่ยก็มาชวนว่าเดี๋ยวเตรียมเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ให้ไหมก็ต้องเซโนไปหลายรายถามว่าเงินอยากได้ไหมก็อยากได้แต่ว่า อย่างที่บอกเนี่ยมันถึงบอกว่าประโยชน์ของคนที่50มาทำธุรกิจมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราสัก30เนี่ยอาจจะบอกเฮ้ยเอาเงินเป็นตัวตั้งมาก่อน จริงๆตรงไปตรงมาเลยค่ะนมบวกรักษาอะไรที่มันแปลว่านมก็เอามันตรงๆแหละนมแล้วก็เติมสระไปนะคะรักก็คือเขียวเขียวก็คือการรักษาธุรกิจสุขภาพเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่หากินบนความเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรมันคงแค่พอที่จะอยู่ได้กับอีกอันนึงแล้วถ้าเกิดสมมุติคนนี้ก็ไม่มีตังค์อะตอนนั้นก็เลยตั้งกองทุนนะคะก็เรียกเป็นกองทุนเอาชื่อง่ายๆก็กองทุนนมรักษาโรงพยาบาลต้นสังกัดส่งเข้ามาคิดว่า โอ๊ยต้องคน นี้ต้องใช้ฝีมือการผ่าตัดระดับอาจารย์นะเคสยากแต่จะมาหาเขาก็ไม่มีตังค์บอกงั้นส่งมาเลยเดี๋ยวกองทุนจ่ายให้ฟรีหมดกองทุนเนี้ย ก็มาจากเงินตัวเองบ้างเงินเพื่อนบ้างไอ้ตัวกองทุนที่ฟรีเนี่ยหมอให้ตรงเรื่องการผ่าตัดหมอมองว่าเราช่วยตรงผ่าตัดได้เพราะว่าผ่าตัดเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นต้นทุนสูงคือค่าแรงคือตัวค่าตัวแพทย์ที่จะเข้ามาผ่าตัดตัวแพทย์ที่จะช่วยตัวเวชภัณฑ์ตัวยาเนี่ยไม่เยอะมันก็เลยมองว่าตรงผ่าตัดเนี่ยจะผ่าให้ฟรีทีนี้ในขณะที่โรงพยาบาลมันก็ต้องอยู่ได้จะทำยังไงหมอก็เลยทำโมเดลอย่างนี้ค่ะว่าโรงพยาบาลก็คิดเงินกับกองทุนแต่คิดในราคาต้นทุนกองทุนก็จ่ายเงินแทนคนไข้โดยที่ ไม่ได้ต้องจ่ายเยอะ เราเปิดโรงพยาบาลมาปีครึ่งเนี่ยเราทำฟรีจริงๆทำไปประมาณ 5-6 ท่านเท่านั้นเองแต่ถามว่าการช่วยแบบนี้มันก็จะช่วยได้สักกลุ่มหนึ่งมันจะมีช่วยอีกแบบหนึ่งก็คือองค์ความรู้ที่เรามีทำยังไงจะแชร์ให้คนอื่นได้นะคะมันอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงเลยที่ตั้งใจคือพอดีเป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์มาเก่ามันก็ติดนิสัยอยากสอน ก็เปิดมาปีครึ่งเนี่ยหมอทำเวิร์กช็อปนะคะที่จะให้คุณหมอที่เข้ามาเรียนเนี่ยทำไปแล้วประมาณ 4-5 ครั้งนะคะโดยที่ไม่ได้คิดเงินเดี๋ยวเราแก่เราก็ทำไม่ไหวละแต่ขณะที่เราสร้างคนเรามีความรู้เราแชร์ให้คน รู้ไปเยอะๆเนี่ยเขาไปทำได้อีกเยอะนะคะ คนเดี๋ยวนี้อายุยืนนะคะ50เนี่ยถ้าเราอยู่ในระบบ60เราฟรีซทำงานแต่50เราออกมา เราทำงานได้อีกสัก20ปีนะคะถึงสัก70โอเคอยากจะเกษียณ70ก็ได้20ปีเนี่ยโอ้โหทำเขาเรียกว่า productivity อะไรให้กับประเทศชาติอีกเยอะเลยอย่าปล่อยแรงให้มันสูญเปล่าไปทำในเรื่องที่เราถนัดแล้วทำแล้วเราอย่าเดือดร้อนนะคะ อันไหนที่มันส่วนเหลือส่วนเกินเราก็จุนเจือแบ่งปันให้คนอื่นมาว่าสังคมมันจะน่าอยู่มากขึ้น